อันดับแรกก็มีความเข้าใจก่อนค่ะว่ากลุ่มนี้เขาสามารถทำงานได้ ไม่ได้แปลว่าแบบเขาจะมาเป็นแค่ผู้ช่วย เราไม่ได้แปลว่าเพื่อนร่วมงานจะต้องมาคอยประกบเขาตลอดเวลา วิธีการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยคือเราก็แค่ต้องออกแบบงานให้มันเหมาะสม เราอาจจะมีการเขียนคำสั่งงานออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาทำงานของเขาเองได้เลย ในขั้นต้นนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาสมัครเรียนกับเราเนี่ยเราจะมีแบบประเมินนะคะ เพื่อให้เราทราบข้อมูลพื้นฐานของผู้ที่จะเข้ามาสมัครว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาก็จะเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยเหมาะกับกลุ่มไหน เราถึงจะมีการแบ่งกลุ่มออกไปค่ะ คือเราจะมีการแบ่งกลุ่มคร่าวๆนะคะ ตามทักษะที่ทุกคนต้องการการเรียนรู้ แล้วก็ลักษณะในเรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็การสื่อสารของเขาค่ะ เราอาจจะมีกลุ่มที่เน้นในเรื่องของงาน hospitality เช่นกลุ่มที่ชอบทำขนม ชอบทำอาหาร กลุ่มที่เน้นไปทางทักษะด้านของการทำงานในสำนักงาน กลุ่มที่เน้นการเรียนด้านคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ น้องๆที่มาฝึกที่นี่เนี่ยเขาก็จะได้ฝึกการเป็นบาริสต้าทำเครื่องดื่มให้กับลูกค้า มี customer service ก็คือการรับออเดอร์พูดคุยกับลูกค้าต่างๆ แล้วก็จะมีงานในส่วนของในครัว เป็นผู้ช่วยเชฟ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมวัตถุดิบในการทำอาหารที่จะเอามาเสิร์ฟลูกค้าจริงๆ นอกจากนั้นก็จะมีงานในส่วนของออฟฟิศค่ะ อย่างเช่นแบบในร้านของเรานี่ก็จะเห็นมีโปสเตอร์มีอะไรต่างๆ อันนี้เนี่ย trainee ของเราก็มีส่วนในการออกแบบการพิมพ์การจัดทำ media ตรงนี้ด้วย หลักสูตรของเราจะมีระยะเวลา 2 ปีค่ะ แต่พอเขาเข้ามาเรียนเนี่ยสักประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี เราจะเริ่มส่งเขาออกไปฝึกงานตามที่ต่างๆ เพื่อให้เขาเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการทำงานจริงๆ แล้วพอหลังจาก 2 ปีเนี่ยเราก็จะค่อยๆส่งเขาหาบริษัทที่มีงานที่มันเหมาะกับเขาอะค่ะ เราให้เขาออกไปทำงาน สำหรับแพรคิดว่ามันคือการที่ทำให้ทุกๆคนมีมุมมองและมีความเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าเขาไม่ได้พิเศษหรือเขาไม่ได้น้อยกว่าคนอื่นนะคะ เขาสามารถทำเหมือนกับทุกๆคนได้ไม่จำเป็นต้องได้รับสิทธิตรงนั้นค่ะ อยากให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นค่ะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความสามารถที่จะทำงานได้จริงๆ อาจจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านของเราก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นและได้สัมผัสจริงๆ ได้มาเป็นลูกค้าแล้วเห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีความสามารถในการทำงานค่ะ